อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะ อย่างไผ่เฟอร์นิเจอร์ค่ะ วัตถุดิบในพื้นบ้านนะคะ ก็คือไผ่ค่ะนำมาเป็นประกอบนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงาม สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ การนำไผ่มาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ค่ะ ก็ยังคงได้รับความนิยมจากชาวบ้านในหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลานะคะ เนื่องจากมีความคงทน แข็งแรงและให้กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่บ้านควนหมู่ที่ 5 ค่ะ ก็คงมีงานทำมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าในขณะนี้ค่ะ วัสดุหลักอย่างไม้ไผ่ใบจากและอุปกรณ์อื่นๆนะคะ จะมีการปรับราคาสูงขึ้นตามภาวะน้ำมันที่แพงขึ้นค่ะ แต่ทางกลุ่มก็ยังคงตรึงราคาเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่อยู่ที่ราคาเดิมค่ะ ทางด้านของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะ นายหาริสสุหลงค่ะ ก็บอกว่าความคิดในการตั้งกลุ่มไม้เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็คือกลุ่มไม้ไผ่เฟอร์นิเจอร์เกิดขึ้นจากตัวเองเนี่ยเป็นคนกรีดยาง ในป่ายางจะมีไม้ไผ่อยู่ค่ะ โดยประจวบกับเมื่อก่อนนะคะน้าเคยขายแคร่มาก่อนนะคะ ก็ได้มีการชวนทำค่ะ แต่น้าเนี่ยไม่เป็น เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ร่วมกันค่ะ เริ่มจากการทดลองทำแคร่ไม้ไผ่ แคร่นอน และรวมไปถึงการทำศาลาและอีกหลายๆอย่างค่ะ ทำไปทำมาคิดแบบไปคิดแบบมา ก็ถือว่ามีความชำนาญ จากนั้นก็มีการรวมกลุ่มของวัยรุ่นเยาวชนแถวบ้านประมาณ 5-6 คนนะคะ โดยตนเองเป็นคนสอน ทำให้มีรายได้มีอาชีพ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 9 ของการทำอาชีพนี้แล้วค่ะสำหรับราคาเฟอร์นิเจอร์อย่างเคาน์เตอร์ขายของนะคะ ก็จะขายอยู่ที่ราคา 3,000 ถึง 4,000 บาทค่ะ ทำได้ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ มีการออกแบบให้ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของแคร่ไม้ไผ่นะคะ มีขนาด 3 ขนาดอยู่ที่ราคา 500 บาท 650 บาท และ 750 บาทค่ะ ถ้าเป็นศาลาไม้ไผ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 4,300 บาทถึง 5,000 บาทค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนไปสั่งทำหรือว่าจะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0980939685 ค่ะ